ครับ กลัวจะประกอบคืนเหมือนเดิมได้โอ้โหปลาซะแสงหมดเลยตอนนี้ ก็หัวฉีดที่ส่งไปให้ ไม่มีโควิดติดไปด้วยแน่นอนนะครับ ครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่บ้านแล้วครับก็มาอยู่ทุ่งนาครับ ก็วันนี้ก็จะมาเทสหัวฉีดตัวนี้นะครับก่อนส่งให้น้องเขา ก็รถที่จะใช้เทสก่อนส่งก็ คือเจ้า110ตัวเก่าที่ผมขับนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรถนะครับ ครับนี่ก็เป็นรถที่จะเทสให้ดูนะ ก็เป็นรถเดิมๆนี่แหละจะเทสให้ดู นี่ เดิมๆบ้องลำควายครับ เป็นรถลูกเดิมเดินคอท่อเดิมเดินคอ สวยๆเลย นี่ พวงกุญแจ BNK ด้วย บูลลี่รถตัวเองครับ <laughs> ก็เดี๋ยวจะเทสหัวฉีดให้ดูเดี๋ยวจะ สตาร์ท ฟังเสียงหัวฉีดเดิมก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนฟังอีกหัวฉีดหนึ่งว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นหัวฉีดเดิมติดรถนะ ที่มาเทสที่ทุ่งนาก็เพราะว่าเดี๋ยวเบิ้ลที่บ้าน เราจะโดนด่านะก็เลยมาเทสที่นี่มาเข้าเรื่องเลยครับ อันนี้หัวฉีดเดิมนะ อันนี้หัวฉีดเดิมนะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น 6J โอ้ลำบากมากเลย <laughs> ทำคนเดียว ไหนจะถือกล้องด้วย เดี๋ยว ถ่ายให้ดูตอนถอดออกมาก็แล้วกัน ขอตัวถอดแป๊บหนึ่ง นี่ครับก็ถอดออกมาแล้วนะดูยังเปื้อนน้ำมันอยู่เลย เดี๋ยว ก็จะลองตัวนี้เดี๋ยวให้ดูความแตกต่างนะ ของรู ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเนี่ย ไม่ค่อยเห็นนะ อันซ้ายจะเป็นของเดิมนะส่วนอันขวาก็จะเป็น 6J มาเดี๋ยวลอง 6J กัน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวใส่ ครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเสร็จแล้วเดี๋ยว จะสตาร์ทให้ฟังว่าเสียงเป็นไง ว่า คุ้มหรือเปล่าที่ผมแจกไป คุ้มแน่นอนเดี๋ยวสตาร์ทก่อน อุ้ย เอาเป็นว่ารอรับได้เลยครับ เดี๋ยวส่งให้ ก็ฝากช่อง TikTok ไว้ด้วย แล้วก็เพจ Facebook แล้ว Facebook ส่วนตัวผมนะ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ใต้คลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เอ้ย เทสให้ดูแล้วก็ต้องมาลื้อเปลี่ยนเป็นหัวฉีดเดิมอีก <laughs> ลำบากเนี่ยทำคนเดียว เอ้ย ช่างโอก็ไม่อยู่ช่วยกันเลย เดี๋ยวกะว่าจะมีโปรเจกต์ไปทำท่อเครื่องสูบน้ำให้ช่างโอช่วยอีก